คุณชัยธวัช ตุลาธนครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นอภิปรายในซีกของฝ่ายค้านนะครับแต่ปรากฏว่าก่อนจะเข้าเนื้อหา คุณผู้ชม คือเริ่มต้นเนี่ยคุณชัยธวัชฝากความห่วงใยไปถึงท่านนายกก่อนแบบอยากให้ฟื้นจากอาการป่วย ปรากฏช่วงนั้นตุ้ม มันมีเสียงดังเกิดขึ้นในห้องประชุมฮะ
ก็ ขออนุญาต
คุณชัยธวัชเนี่ยชะงักไปครู่หนึ่งเลย
นะครับฝากความ เริ่มอภิปรายก็ขออนุญาตนะครับฝากความ นะครับ ก่อนจะเริ่มอภิปรายก็
สรุป มันเป็นเสียงที่คือ
ขออนุญาต
ท่านในท่านนายกฟังอยู่แล้วบังเอิญท่านนายกไปโดนสแตนวางเอกสาร
นะครับฝากความ
ค่ะ
แล้วมันร่วง
อืม
นะครับ
เนี่ยสแตนเนี้ยครับคุณผู้ชมมันร่วง
ก่อนที่จะเริ่มอภิปราย
ตุ้ม
ถึงพรบงบประมาณ
ก็ชะงักตกใจไปสักพักหนึ่ง
รายจ่ายประจำปีนะครับผม
แล้วก็อภิปรายต่อประมาณห้าวิ คุณชัยธวัชได้โจมตีการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลนะครับก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็มีดิจิตอลวอลเล็ตนั่นแหละไม่ต่างจากปีหกเจ็ด
ทำอะไร ข้าราชการก็จัดให้ครับ จัดให้เอาโครงการเดิมๆที่เคยทำนี่แหละครับ มาเปลี่ยนป้ายใหม่บอกว่า
ดันทุรังทำดิจิตอลวอลเล็ตหมื่นล้านให้ได้
เป็นการจัดทำงบประมาณและโครงการที่ตอบสนองนโยบายใหม่
เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ แล้วก็สรุปสุดท้ายว่า
ของรัฐบาลเต็มไปหมด
เอาโอกาสของคนไทยทุกคนและอนาคตของประเทศมาวางเดิมพันอย่างไม่รับผิดชอบ
เป็นโครงการเดิมๆแปะป้ายใหม่ แล้ว
Ignore Thailand
ก็สรุป
เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
มาเป็นภาพรวมเป็นตัวเลขสวยมีอะไรใหม่ก็คงมีแค่เรื่องเดียวนั่นคือความพยายามที่จะผลักดัน ในระดับที่ผมเรียกได้ว่าดันทุรัง เพื่อทำให้โครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้น ทำให้ได้สำเร็จ แล้วเรียกได้ว่าดันทุรังกันแบบที่เรียกว่าเจ๊งไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้ครับเพราะรัฐบาลชุดนี้ ประสบปัญหาวิกฤตความชอบธรรมทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล และพอเข้ามาบริหารประเทศจริงๆแล้ว จนถึงวันนี้ ก็ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าจะสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศและปากท้องของพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นครับดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้พรรคแกนนำรัฐบาลจึงเหลือความหวังเดียวครับในปัจจุบัน ก็คือเชื่อว่าถ้าหากสามารถ ผลักดัน โครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้ความชอบธรรมทางการเมืองของรัฐบาลก็จะฟื้นคืนกลับมาครับผมคิดว่าเราไม่ได้ต้องการรัฐบาลที่ จะมุ่งแสวงหาความนิยมจากประชาชนแบบมักง่าย สายตาสั้นแบบนี้ครับก็จะเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้เอาโจทย์ของประเทศเป็นตัวตั้งแต่เอาโจทย์ของพรรคแกนนำรัฐบาลเป็นตัวตั้ง โดยรัฐบาลนี้กำลังมุ่งแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองของตนเอง
หลังจากคุณชัยธวัชก็เป็นคิวของพรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ บอกว่าครั้งที่แล้วผมให้ฉายานายกเศรษฐาว่านักกู้ถุงเท้าสีชมพู
อืม
ครั้งนี้ยกระดับขึ้นไปอีกเพราะกู้อีก ขอเปลี่ยนเป็นนักกู้ผ้าขาวม้าพันคอ
อืม
ส่วนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่บอกนโยบายเรือธงตอนนี้เป็นนโยบายเรือเกลือละ
ตอนอภิปรายงบปีที่แล้วคืองบปีหกเจ็ดผมเคยให้ความเห็นกับท่านประธาน ว่า งบฉบับนั้นเหมือนกับงบเป็ดง่อยมาถึงงบปีหกแปด ผมไปพลิกดูหลายรอบ ภาพรวม ขออภัยนะครับ ทั้งขี้ฮกทั้งขี้เลเลยครับท่านประยกเป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพู ปีนี้เห็นทีจะต้องให้เป็นนักกู้ผ้าขาวม้าพันคอเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต จากนโยบายเรือธง วันนี้กลายเป็นนโยบายเรือเกลือไปแล้วครับ เงินธกส ที่บอกว่าจะเอามา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท จนวันนี้รัฐบาลยังไม่ได้พิสูจน์ความจริงข้อนี้เลยว่าสุดท้ายทำได้หรือไม่ได้ เพราะ จนถึงวันนี้รัฐบาลยังไม่ถามกฤษฎีกาเลยครับ ผมถึงบอกมาตลอดว่าสุดท้ายจนวันนี้ดิจิตอลวอลเล็ต อนาคตยังเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย
หลังจากคิวของคุณเศรษฐาเป็นนายกถูกไหมคะเปิดก่อนจากนั้นผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัช
ครับ
แล้วก็เป็นคุณจุรินทร์ซึ่งเป็นคนอภิปรายหลักของประชาธิปัตย์น่าสนใจว่าพรรคเพื่อไทยวางคิว